ผมเยอะ พอมีงานทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำพวกปืนพวกอะไร งานที่ค้างผมก็ยังมีผมเดี๋ยวผมพยายามเคลียร์ให้หมด รอหน่อยแป๊บนึงผมส่งแน่แต่จะช้าหน่อยบางทีผมซ่อมเครื่องซ่อมอะไรเป็นอู่ซ่อมรถ ตัวนี้ผมประกอบมาใช้เอง ลมผมเล่นผมตั้งเล็ก ไว้ <coughs> พันห้า ก็โอเคนะ แรงอยู่เหมือนกัน พันท้าย ไม้ไปดู ผมทำเองนะมันไม่เคยทำหรอก ลองอยากทำดูหัดทำมันขาดแหวนรัดอยู่ตอนนี้ ฝั่งนี้สวยแต่ ผิดอย่างเดียวมันมีฝั่งเดียวลายเนี่ย เนี่ยลายไม้อะมีฝั่งเดียว ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าถึงผมจะบอกผมใช้เอง มีใครสนใจผมก็ปล่อยอยู่ดี ไม่เคยอยู่ได้นานสักกระบอก อันนี้ยังติดงานค้างพี่เขาอยู่ สองตัวแล้วมั้ง ชุดล่าง ขอไปด้วยครับช่วงนี้ผมมันไม่ค่อยว่างจริง แต่ สั่งขึ้นได้งานผมทำแต่อดใจรอหน่อยอยากได้ก็ อดใจรอสักนิดนึง ส่วนใครชอบงานของผมนะ ครับไม่มีอะไรครับดึกๆเนี้ยผมว่าจะไปดูหนูสักหน่อย โอเคเนาะ มีอะไรสอบถามได้ครับ ทาง ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ที ที ศูนย์ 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 เอส แซด ลองทักเข้ามาคุยได้ โอเคนะครับ